เข้าใจไหม
แล้วอายุเท่าไหร่อ่ะ
เออจะมหนึ่งแล้วมหนึ่งแล้ว
หมายถึงหัวห้อง
อ๋อก็มหนึ่งเหมือนกันอะ
แล้วแกล่ะ
ก็มหนึ่ง
แล้วคนที่ชื่อกวางอ่ะ
อืมมมสี่มั้ง ถามไหมวะ
ก็ถามไงว่าใครแก่กว่ากัน
อ๋อ เองอะ เวลาจะเล่นนะต้อง
เราก็มสี่
เราเราเราต้องแอปเสียงนะ ไม่ใช่นะครับ อ๋อมสี่ ใช่อ่ะ
ตอนนี้ม ตอนตอนนี้มหกละ
อ๋อมหกแล้ว อ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้มันยังบอกว่า มันอยู่ม ดีไหมทุกคนดีไหมเห็นว่ามสี่ แล้วมันก็บอกว่ามันอยู่มหก อ๋อถือก็ไม่ได้ว่านะว่าอายุจะเท่าไหร่แต่เกี่ยวกับเรื่องที่เองพูดกันในบิวเทน ไม่กลัวหรอกว่าอายุมากนะ
ก็มันกวนตีนก่อนไง
อ่าก็ มันก็เป็นคนอย่างเงี้ย
ที่อยู่ของกูดีๆแม่งก็มาหาเรื่องกู
อือฮึแล้วไงต่อ เหมือนจะเป็น ผู้ชายนะเมื่อกี้เห็น ยังนี่อยู่เลยนะ เห็นยัง ปิด เฟซเลยเลยอ๋อโอเคโอเคโอเค เรื่องก็เกิดจาก หัวหน้าห้องเอ้ยไม่ใช่หัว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 หน้าทอล์ก คิดว่าเองเนี่ยเป็นเองหาเรื่องก่อน
มันมาหาเรื่องเราก่อน
ก็อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าอยู่ในเกมเดียวกันอยู่ในเกมไม่ได้เกมเดียวกันเล่นกับเอเล่นกับหัวหัวหัวอยู่น่ะ
ก็คืออยู่เฉยๆของเราใช่ปะ
ก็รู
แล้วแบบ
้
จะหาจะหาเพื่อนไง
อ๋อเองก็แบบ
ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยแต่มันบอกว่าเราอะมาหาผัว
เองเอง หาหาผัว
เออ
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาขอไปคุยกับไอไอหัวกัน เฮ้ยฟลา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 
ปากใช่ไหม
เอ้ยแชมป์ข้างบนอ่ะ
พี่พี่เดี๋ยวมันฮัลโหล
แชมป์
ว่า
เดี๋ยวฟาร่า ฟาร่ามีปัญหากับคนข้างบนแล้วฟาร่าให้หัวเขาทำไม
ฟาร่าเราจะ เราจะอธิบายนะว่าฟาร่ามันบอกว่า เองบอกว่าเองไปหาผัวบอกเขาว่าไปหาผัวเหรอ
ใครพิมพ์กูไม่ได้พิมพ์อีบ้า
อ๋อเหรอกูบอกว่าเอาจริงก็สันติกันได้ แล้วมันก็ขึ้นมึงกูแล้วหลังจากนี้มันก็ขึ้นมึงกู
ไม่กูไม่ติ
กูบอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูขึ้นไปก่อนโอเคเดี๋ยว
อะไรอะไรใครขึ้นมึง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อ